สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มีกำหนดการมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ห่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำหนดการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อทรงทอดพระเนตรกิจกรรมวิถีไทย การไถนา การหว่านข้าว และการปลูกข้าว ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า ในการนี้ นายลักษณ์บุญชละ นายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสันผีเสื้อ ร่วมเฝ้ารับเสด็จและร่วมสาธิตกิจกรรมวิถีไทย การไถนา การหว่านข้าว และการปลูกข้าว ณ บริเวณศูนย์การเรียนรู้อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า งานอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์ในท้องถิ่น โครงการ อพสท ตำบลสันผีเสื้อ นายจรัญชัยวงศ์ รายงาน